อ่ะทีนี้นะคะเรามากันที่เรื่องราวของคุณไม้นะคะพระเอกซีรีส์ Full House เวอร์ชันไทยของเราเขาบอกว่าอินกับการถ่ายทำเรื่องนี้มากเลยนะคะ
ครับ
สุดๆเลยทีเดียว ถึงขั้นนี่นะเผลอไปใช้กับชีวิตจริงเลยนะคะคุณผู้ชมโอ้โหแสดงว่าแบบ
อืม
inner แรงมากนะคะ ก็เดินหน้าถ่ายทำมา 80%แล้วนะคะสำหรับซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านค่ะ ที่ True Vision นี่ก็ได้หยิบมาปัดฝุ่นสร้างใหม่นะคะ หลังจากที่หายไปถึง 8 ปีเลยนะคะ เรื่องนี้ งานนี้พระเอกหนุ่มของเรื่องค่ะไมค์ พิรัชต์นะคะ ทุ่มเทกับการถ่ายทำมากเลย แล้วก็ inner กับบทบาทจัด ถึงขั้นติดมาใช้ในชีวิตจริงแบบไม่รู้ตัวกันเลยนะคะเนี่ย
มีแอบติดบ้างนะเวลาไมค์พูดไมค์ก็จะเหมือนแบบ มีความเป็นตัวละครใน Full House อยู่ด้วยนิดหน่อย เพราะว่า ด้วยความที่มันใกล้เคียงกันมากเนี่ยหลังๆไมค์จะเริ่มแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ จะเป็น comedy แนวการ์ตูนมันจะดูเหมือนแบบมีความเป็นเกาหลีนิดนึงคือแบบเวลาพูดมันจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะหน้าแบบอย่างเงี้ยตลอด
พอตัดออกมาบ้างหรือยังไหม
ดูแล้วครับดูแล้วครับดีครับผมคือ ถือว่าพอใจนะฮะมันสวยฮะมันเป็น HD แล้วมันเป็นเหมือนหนังเลยอะครับผมซึ่งแนะนำให้ทุกคนดูแล้วก็บทบาทเนี่ยมันเป็นบทบาทใหม่ที่ไมค์ไม่เคยเล่นมาก่อน
มีเพลงประจำออกมาหรือยัง
มีครับมีครับก็ คาดว่าตั้งแต่ปลายปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเนี่ยจะได้ฟังเพลงของ Full House ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะกำกับ MV เสร็จไปแล้ววันนี้ไมค์จะไป finalize MV เมื่อวานไปนั่งทำ CG มา
นี่นะครับที่พูดถึงเรื่องของเพลงประกอบซีรีส์นะครับเจ้าตัวบอกณตอนนี้เสร็จไปแล้ว3เพลงด้วยกัน
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับยังมีทยอยออกมาอีกเรื่อยๆแล้วก็คงจะได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันในช่วงของปลายปีนี้นะคุณ
ใช่นะคะ แล้วก็อัดยาวเลยล่ะทีนี้นะค่ะ
ครับผมใช่แล้วล่ะครับ